พบกับ Exclusive Car Rental นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ MPV อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งคันนี้ Toyota Veloz รุ่นเริ่มต้นรุ่น Smart นะครับ ค่าตัวณตอนนี้อยู่ที่ 795,000 บาท หรือพูดง่ายๆก็คือ 800,000 มีทอนนั่นเองครับ วันนี้จะพามาดูภายนอกภายในนะครับ รอบคันแล้วก็ออปชันต่างๆ รวมถึงการพับเบาะนะครับ ว่ารุ่นเริ่มต้นรุ่นเนี่ยมันเหมาะสมฟังก์ชันครบเพียงพอให้คุณใช้งานในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่า ไปชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ภายนอกนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยดูรูปร่างหน้าตาก็ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตดูทันสมัยนะครับ ตรงนี้ก็คาดสีเงินมานะครับโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นชิ้นพลาสติกนะ แต่ว่าเคลือบสีดำเงาให้มันดูเวลาแดดส่องมันก็จะระยิบระยับนิดนึงนะครับ ต่อมามีไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัว Veloz แล้วก็ตรงนี้เป็นคิ้วทำเป็นสีเงินตัดมานะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ LED นะครับ เป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวแบบ sequential คือไฟวิ่งมาให้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านข้างกันต่อครับ โอเค มาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ เริ่มจากล้อก่อนล้อนะครับ ยางให้มาเป็นขอบ 16 นะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยเป็นยางดันลอปนะครับ แล้วก็แม็กซ์เป็นสีเงินนะครับ ตัดกับ สีดำนะครับ ผมดูสวยงามดูสปอร์ตนะครับผม ต่อมามาที่ตัวกระจกมองข้างของตัว Veloz เนี่ยเป็นพับไฟฟ้านะ แล้วก็มี blind spot มาให้นะครับผม ตรงนี้ก็จะคาดขอบสีเงินมาให้นะครับ ยาวไปถึงข้างหลังเลยทำให้มันดูมีมิติมีการตัดนะครับผมแล้วก็ข้างล่างนี้เป็นชิ้นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกสีดำปกตินะครับผมแม็กเป็นสีเงิน แล้วก็ตัวเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราพาไปดูด้านท้ายกันต่อครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็คาดกลางยาวมาเลยนะครับ เป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยนะสำหรับตัว Veloz ไฟเลี้ยวข้างหลังนะยังจะเป็นแบบธรรมดาไม่ใช่ sequential sequential จะมีแต่ด้านหน้านะครับ ไฟวิ่งเนาะแล้วก็ คันรุ่นเนี่ยครับตัวเริ่มต้น Smart เนี่ยจะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะ 2 จุด แต่ยังไม่มีกล้องมองแบบ 360 องศานะโลโก้โตโยต้าตรงนี้รุ่น Veloz นะครับเป็นตัวโลโก้เนาะแล้วก็ฝาถังน้ำมันเขาจะอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับ อยู่ตรงนี้บริเวณนี้เราเปิดจากข้างในนะครับ ตัวนี้รองรับ E20 แล้วนะครับ แล้วก็แก๊สโซฮอล์9195 ได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันเริ่มจากด้านท้ายก่อนดีกว่า ของ Veloz นะครับตัวนี้จะเป็นเปิดฝาท้ายในแบบ manual นะเป็น manual มาเปิดจากข้างหลังอย่างเดียวเลยนะครับ ยังไม่มี kick sensor แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับซ่อนตาไว้นะครับแล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยจะมีที่เก็บของอีกนิดหน่อยแล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่ชุดซ่อมยางนะเป็นยางอะไหล่เลยมียางอะไหล่มาให้ใต้ท้องรถนะครับแล้วก็มีเครื่องมือไขยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ซึ่งดีมากๆครับผมโอเคแล้วการพับเนี่ยเบาะแถวที่3เนี่ยนะครับพับได้แบบ 50-50 นะครึ่งๆเลยเดี๋ยวผมพับให้ดูตอนพับเราก็แค่ดึงสลักตรงเนี้ยที่ยื่นมานะครับดึงลงไปแล้วก็ปล่อยไปเลยๆอันนี้คือพับครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมพับอีกเบาะนะมันก็จะราบไปเลยนะมีพื้นที่กว้างไหมนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเอาขึ้นนี่ก็ดึงตรงนี้มีที่ดึงช่วยเสริมแรงมาดึงมาปุ๊บ ปุ๊บโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับที่เก็บของด้านหลังของ Veloz เดี๋ยวเราพาเข้าไปนั่งเบาะแต่ละแถวดูดีกว่าว่านั่งได้จริงนั่งได้สบายไหมนะครับไป โอเคครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปนั่งเบาะผู้โดยสารแถวหลังสุดนะครับแถว3ว่านั่งได้จริงนั่งได้สบายไหมแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องพับเบาะเข้าไปก่อนนะเบาะแถวที่2เนี่ยพับแบบ 60-40 นะครับก็คือเราดึงสลักตรงเนี้ยลงปุ๊บ เบาะเขาจะยกให้อัตโนมัติเลยเหมือน Fortuner เลยแล้วก็ก้าวขึ้นไปได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตก้าวไปนิดนึงนะโอเคเข้ามานั่งที่เบาะของผู้โดยสารตอนหลังสุดแล้วนะครับ เบาะก็นั่งสบายอยู่นะครับเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะปรับ step ได้ด้วยนะอันเนี้ยมันตั้งฉากเพราะว่าข้างหลังเมื่อกี้เราปรับตั้งฉากไว้เนาะที่เราปรับโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับมันจะปรับได้3 step นะครับ1 2 3 step เลยนะครับเดี๋ยวผมปรับฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ลองเอนนั่งจริงแบบนั่งจริงๆเลยปรับสุดไปโอเคนั่งได้นะครับนั่งได้แล้วก็ตัวที่พิงศีรษะก็ปรับขึ้นได้นะครับ โอเคเดินทางไกลๆได้อยู่ครับ พื้นที่ headroom เหลือนะครับแล้วก็ legroom ก็เหลืออยู่นะครับนิดหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยเราปรับเบาะแถวที่2เนี่ยแบบที่มีคนนั่งจริงนะครับจริงๆอ่ะปรับขึ้นไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็ได้แต่ว่าเราเอาให้ผู้โดยสารแถวที่2เขานั่งสบายนิดนึงนะครับเราก็นั่งได้ครับนั่งได้เป็น2เบาะนะครับแล้วก็ จะมีตัว power outlet ให้1ช่องนะชาร์จได้ข้างเดียวนะข้างนู้นไม่มีแล้วก็มีร่องที่เก็บของนิดหน่อยมีกระจกตรงนี้นะครับทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดมากเท่าไหร่แล้วก็มีที่วางของที่วางแก้วน้ำได้2แก้วตรงนี้นะครับ2ฝั่งเลยเนาะอันนี้ก็เป็นเบาะผู้โดยสาร ตอนหลังสุดนะครับนั่งได้2ที่นั่งนะครับอ๋อลืมบอกว่าเบาะของ Veloz เนี่ย7ที่นั่งเนาะก็จะแบ่งเป็นตอนหน้าเนี่ยคนขับข้างคนขับ2นะครับแถวที่2เนี่ยนั่งได้3คนนะครับแล้วก็แถวสุดท้ายนั่งได้2คนรวมเป็น7ที่นั่งนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวลองพับก่อนอีกข้างหนึ่งไปนะครับ อันเนี้ยถ้าเราจะพับอีกข้างก็ดึงสลักเหมือนกันอันนี้คือพับเต็มรูปแบบแล้วนะครับเวลาจะลงก็ พับลงแล้วก็เดินลงได้เลยเดี๋ยวผมเดินลงไปเลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูแถวที่2กันต่อครับโอเคมาที่ตัวเบาะผู้โดยสารแถวที่2แถวกลางนะครับเดี๋ยวเราพับลงก่อนพับลงก็แค่เอาเบาะลงให้เขาลงสลักของเขาเนี่ยครับแล้วก็เอาพนักพิงขึ้นนะครับแค่นี้เลยเดี๋ยวผมก้าวไปนั่งข้างใน ปิดประตูก่อน โอเค อันนี้คือปรับแบบมีคนนั่งข้างหน้าจริงด้วยนะ คนขับมีคนขับจริงปรับแบบ มีคนนั่งจริงๆแล้วนะครับ ก็พื้นที่ legroom เหลือแล้วก็ headroom เหลือนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองปรับพนักพิง พนักพิงของเขารู้สึกจะปรับเอนได้สุดเลยนี่เอนนอนได้ ปรับตรงนี้สลักนะครับ ดึงแล้วก็ดันลงไปนะครับ ปรับเอนได้หลาย step เลยนะครับ เดินทางไกลก็ปรับนอนได้เลยโอเคแต่เราปรับเอาแค่เราพอนั่งได้โอเค อันนี้สบาย เดี๋ยวผมเอาขึ้นอีก step หนึ่งก่อนอันนี้มันลากไป โอเคครับนี่สบายแล้วก็ตัวที่พิงศีรษะแถวแถวนี้นั่งได้ 3 คนนะครับ ที่พิงศีรษะตรงกลางก็ปรับขึ้นได้นะปรับขึ้นก่อน โอเคโอ้สบายเลยนะครับ นี่ลงล็อกเลยเดินทางไกลที่วางแขนนะครับ ถ้าตรงกลางไม่มีคนนั่ง เราก็ ดึงสลักตรงนี้นะ เอามาเป็นที่พักแขนดึงทีนึง เอาลง โอเค หนานะตัวเนี้ยเราก็เลยแบบพิงเอามือวางได้สบาย เอาแขนวางได้สบายเลย แต่ตรงนี้ไม่มีที่วางแก้วน้ำนะ ที่วางแก้วน้ำเขาไปอยู่ด้านข้างแทนนะครับ ตรงนี้ หนึ่งช่องแล้วก็ด้านข้างนั้นนะหนึ่งสองแล้วก็ตรงนี้ซ่อนไว้ดึงลงมา วางได้อีกหนึ่งแก้ว แต่น่าจะเป็นขวดน้ำหรือแก้วน้ำเล็กๆ อันนี้แก้วใหญ่วางไม่ได้ แก้วใหญ่ต้องมาวางตรงนี้เอานะครับ มีทั้งหมด 3 ช่องตรงนี้นะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ด้านข้างประตูก็มีที่อ๋อด้านข้างประตูด้วย มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ เป็นทั้งหมด 1 2 3 4 5 แก้วข้างหลังเนี่ยนะก็วางกันให้จุใจเลย แล้วก็มีที่เก็บของด้วยตรงนี้เล็กๆน้อยๆวางโทรศัพท์มือถือได้ วางเอกสารได้ แล้วก็ถ้าของอะไรที่ใหญ่ ๆ ก็วางตรงนี้เก็บได้ลึกนะครับ มีที่เสียบUSB A มาให้ 2 ช่องนะครับ ชาร์จไฟนะครับด้านบนครับไฟห้องโดยสารกลางเนี่ยใช้ร่วมกันนะครับ เป็น LED นะไฟตรงไฟห้องโดยสารเป็น LED เลย แล้วก็แอร์ด้านหลังเนี่ยปรับความแรงพัดลมตรงนี้นะ แต่อุณหภูมิใช้ร่วมกับด้านหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยไม่มีช่องแอร์ให้นะ เราต้องใช้ร่วมกันเนี่ยเขามีที่ปรับมาให้นะครับ ปรับ หมายถึงปรับ flow ของแอร์นะครับให้เป่าตำแหน่งตรงไหนเนี่ยปรับเอาตรงนี้นะ ก็เดินทางไกล แอร์เย็นครับแอร์เย็น Veloz เดินทางไกลๆสบายอยู่ครับผมโอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้า กันอีกทีว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับมาอยู่กันที่ ด้านคนขับนะครับ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับของตัว Veloz Smart นะครับ เริ่มจากแผงประตูก่อนกระจกนะครับ กระจกเขาเป็นไฟฟ้า 4 บานนะ แต่เป็น One Touch เนี่ยคือบานฝั่งคนขับบานเดียวนะครับ ขึ้นลง step เดียวนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยลืมบอกด้วยข้างหลังตรงประตูด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นหนัง บุนุ่มนะครับ หนังสีขาวนะตัดสีขาวมาตรงนี้ อันนี้เป็นชิ้นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นพลาสติกหมดเลย ตรงนี้ที่จับเปิดปิดด้านหน้าเนี่ยเป็นลาย Kevlar ด้วยนะ แล้วก็ตัดขอบเงินมาดูสปอร์ตดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำที่วางขวดน้ำแล้วก็ที่วางของนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้2ฝั่ง2จุดนะครับ โอเค แล้วก็ ตัวที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ1จุด แล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันแอบอยู่ตรงนี้เล็กๆนะครับ งัดขึ้นเปิดฝาถังน้ำมันนะเบาะเป็นปรับเบาะเป็น manual นะครับ1 2 3 4 5 6 ทิศทางนะครับผมโอเคเบาะเป็น manual แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็เป็น manual นะครับ ปรับได้4ทิศทางเข้าออกขึ้นลง นะครับโอเคครับมาที่ตัวพวงมาลัยกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น วัสดุหนังสังเคราะห์นะครับ เป็นบุนุ่มนะแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแผงควบคุมรับสายวางสายเปลี่ยนเพลงแล้วก็โหมดวิทยุต่างๆนะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่ของ Veloz เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 โหมด คือธรรมดา Eco แล้วก็ Sport นะครับ ก็กดเหมือนตัว Ativ เลย ถ้าเรามากดที่ Drive เนี่ยนะครับ กดค้างเนี่ยนะครับเป็น Eco Mode นะครับ กดค้างอีกทีกลับไปก็จะเป็นโหมดปกติ แล้วกดทีเดียวเนี่ยจะเป็น power mode แล้วก็ต่อมาฝั่งซ้ายจะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับเพิ่มเสียงลดเสียงด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็การปรับการตั้งค่าแผงควบคุมตรงนี้นะครับ แผงควบคุมตรงนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ขนาด 7 นิ้วนะครับ มีมาให้เนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆ ระบบความปลอดภัยวันที่เวลาหรือการออกแบบหน้าจอดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับดูตรงนี้ดูค่าของรถยนต์ได้นะครับ ตรงนี้เลยเนาะโอเคมาที่ตัวด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นชิ้นพลาสติกหมดเลยนะครับ ตรงคอนโซลนี้นะเป็นพลาสติกหมดเลยขึ้นรูปแล้วก็ที่เก็บของตรงนี้เป็นหนังนะสีขาวเหมือนกันเขียนว่า Veloz นะมีที่เก็บของ1ช่องตรงนี้นะครับ ก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ1ช่องช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องแอร์1 2 3 4 ตรงนี้นะ แล้วก็ลืมบอกว่าที่วางแก้วน้ำตรงด้านนี้ก็มีนะอีกช่องหนึ่งสามารถวางแก้วน้ำได้ตรงนี้นะครับ ช่องแอร์ตรงนี้แล้วก็จอกลางเป็นจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับผมรองรับ บลูทูธแบบไร้สายแล้วก็ Auto Android Apple CarPlay Auto Android Apple CarPlay แบบมีสายนะ จอเขาเป็นจอสัมผัสนะครับ จอสัมผัสได้เลยแป๊บหนึ่ง เลื่อนดูให้สัมผัส อันนี้การตั้งค่าความสว่างหน้าจอต่างๆ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะบลูทูธอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่ เสียบ USB เวลาจะเชื่อม Apple CarPlay Auto Android เนี่ยจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ นี่ต้อง งัดขึ้นมา ดันลงแล้วก็งัดลงมานะครับนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะอยู่บนหน้าจอเลย เราเสียบปุ๊บเนี่ย หน้าจอ Apple CarPlay Auto Android ก็จะขึ้นใช้งานได้เลยนะครับ ต่อมามาที่ตัวแผงควบคุมแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อุณหภูมินะครับ เราใช้ร่วมกันหมดเลยนะครับ อุณหภูมิ ปรับอุณหภูมิได้แค่ โซนเดียวนะครับ ใช้ร่วมกันหมดเลย แล้วก็ความแรงพัดลมด้านหน้านะครับ ตำแหน่งต่างๆ แล้วก็ปรับแอร์อัตโนมัติก็สามารถทำได้นะครับ AC ความเย็นแอร์แล้วก็อุณหภูมิหมุนเวียนในรถก็อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ปุ่ม start stop engine เขาอยู่ตรงนี้นะ เปิดเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์เนี่ย ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าก็ Veloz ตัวเริ่มต้นเนี่ยมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะ แล้วก็ auto brake hold มีมาให้ด้วย wireless charge อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย เดี๋ยวผมลองวางให้ดู นี่ ไฟเข้านะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆ ตรงนี้นะ เป็นที่เก็บของ มี power outlet ให้ 1 ช่องตรงนี้นะครับ power outlet ตรงนี้แต่เราเสียบกล้องไปแล้วนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆ อยู่ตรงนี้อีก 1 จุดนะครับผม กระจกด้านบนนะครับยังไม่เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะ เป็นกระจกธรรมดานะแล้วก็ไฟส่องสว่างเป็น LED นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไม่มีที่เก็บแว่นนะ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีกระจก กระจก มองนะครับ ไม่มีกระจกแต่งหน้าตรงนี้ให้นะครับ ด้านนี้มีไหมดูก่อนด้านนี้มีกระจกมาให้นะครับ เดี๋ยว รถใหม่มากเรายังไม่ได้แกะ ให้เราแกะก่อน ปึ๊บโอเคมีไฟส่องด้วยนะครับ มีไฟส่องให้ด้วยโอเคสามารถปรับไปบังแดดได้ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุป ข้อมูลด้านหน้ากันอีกทีนะครับท้ายคลิป โอเค พาดูรอบคันภายนอกภายในไปแล้วนะครับ ก็ทุกคนน่าจะ สามารถตัดสินใจได้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ Toyota Veloz รุ่น Smart ของเราเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับ พร้อมพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 106 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรนะครับ ค่าตัวก็ตีเป็นเลขกลมๆ 800,000นะครับ รถนั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับ สามารถปรับเบาะได้หลากหลายรูปแบบอเนกประสงค์นะครับ เบาะนะครับ เบาะนั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นวัสดุผ้าผสมกับหนังสังเคราะห์นะครับ รันด้ายสีขาวก็ดูสวยงาม จริงๆ แล้วสำหรับผมนะครับ ออปชันต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มากับตัวรถเนี่ยก็ถือว่าครบครันนะครับในราคานี้ได้รถขนาดนี้แล้วก็ออปชันก็จะมี blind spot มาให้นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ ผมว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับสำหรับครอบครัวเล็กหรือครอบครัวขนาดกลางเนี่ยก็เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกครับ ด้วยรูปทรงรถที่ไม่ได้ใหญ่เทอะทะมากนะครับกระทัดรัดเดินทางไปในเมืองหาที่จอดได้สบายๆ สุดท้ายนี้นะครับ Toyota Veloz เนี่ยก็ใครที่ยังไม่ได้อยากตัดสินใจซื้อหรือมีแผนที่จะเดินทางไปกับครอบครัว แต่ว่ารถที่คุณมีเนี่ยเป็นรถเก๋งธรรมดานะครับอาจจะนั่งไม่พอก็สามารถมาเช่าขับเองกับเราได้นะครับ ราคาเริ่มต้นรายวันเนี่ยก็ 2 แบงค์เทามีทอนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ